สำหรับละครเรื่องใหม่นะคะ น่าจะเป็นเรื่องตะวันยอแสงค่ะ แต่ไม่แน่ใจยังไงก็ครึ่งๆไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าทุกอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ก็ยังไงติดตามชมเรื่องบ่วงร้ายพ่ายรักไปก่อนแล้วกันนะคะ ฝากถึงน้องบู456แพนนะคะ ก็ที่ บู456แพนที่น้องสอบถามเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับ เรียน training ที่สยามสแควร์ซอย11 Trading House นะคะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยแพนว่าติดตามได้อีกทีในเว็บนะคะ เรามีเว็บ www.tiarasierra.com ค่ะ ก็เป็นเว็บของที่ร้านโดยเฉพาะนะคะ ยังไงก็เข้าไปติดตามสอบถามรายละเอียดได้ น่าจะมีเร็วๆนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็เรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากก็ถ่ายละครค่ะ ยังถ่ายไม่จบเลย ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ยังไงก็ ช่วงแรกๆอาจจะยังมี location ที่ไม่ค่อยหลากหลายมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหลังต่อไปเนี่ยก็คงจะมีอะไรที่สนุกแล้วก็แปลกใหม่ขึ้น เพราะว่า character ก็จะเปลี่ยนไปอาจจะช่วงแรกอาจจะวีนหน่อยนะคะก็ อย่าว่ากันแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นไปตาม character ค่ะ มันก็สนุกดี แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหลังๆเนี่ยมันจะไปอยู่ชนบทไปอยู่ชุมชน ก็จะได้ทำอะไรที่มันสนุกแล้วก็ที่เราไม่เคยทำที่ตื่นเต้นเยอะขึ้นค่ะ รับรองว่าสนุกมากๆ มีมุกตลอดค่ะฮากระจายแน่ๆ ก็ติดตามชมด้วยแล้วกันนะคะ ค่ะก็สำหรับการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลนะคะ จริงๆแล้วแพรประกวดตั้งแต่ปี 2004 ค่ะ นี่ 2009 แล้วโอ้โหผ่านมาตั้งหลายปีเนี่ย ก็สำหรับปีนี้นะคะ ก็คงมีโอกาสได้ไป ดูวันตัดสินด้วยนะคะสำหรับประสบการณ์กับการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคงต้องบอกว่าเป็นเริ่มแรกแล้วกัน และซึ่งก็สอนอะไรเราตั้งหลายอย่าง ซึ่ง อย่างเช่นว่า ทำผมแต่งหน้าหรือว่าการเตรียมตัวในการทำงานซะส่วนใหญ่ว่าเราควรจะต้องเตรียมพร้อมหรือว่าเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ความพร้อมในการทำงานต่างๆ ซึ่งแพนว่าการทำงานเป็นนางแบบเราต้องมีความมั่นใจและมีความเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งทุกคนก็จะมี character ของตัวเองที่ชัดเจนค่ะ ก็ทุกคน ให้เราเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดน่าจะดีกว่าสำหรับใครที่อยากจะมาประกวดในปีต่อไป หรือว่ามีความชอบหรือว่าสนใจในทางด้านสายแบบนี้นะคะ ก็ฝึกไว้แล้วกันฝึกเดินแล้วกันนะคะ แล้วก็ เป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดอย่าไปลอกเลียนแบบเลียนตามคนอื่นจำในสิ่งที่ดีๆมาได้ แต่ว่ามาปรับใช้กับตัวเราเองนะคะสำหรับการประกวดก็สนุกมากค่ะจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลย แต่ว่าเราก็มีฝึกเดิน เรามีเวิร์กช็อปกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นฝึกความพร้อมให้กับตัวเอง การเตรียมตัวแต่งหน้าทำผม หรือว่าชุดเสื้อผ้าต่างๆ การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะให้ถูกกาลเทศะกับสถานที่หรือกับงานที่เราไปนะคะ ก็ ก็เป็นการเตรียมตัวเบื้องต้นซะมากกว่าแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะได้ไปเรียนรู้จากการทำงานจริงๆในเหมือนลงสนามจริงมากกว่าว่าเราจะได้เห็นอะไรที่มากขึ้นหรือเห็นคนที่ทำงานจริงๆอยู่แล้วว่าเขามีวิธีการทำงานยังไงซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันออกไปนะคะเราก็ต้องปรับตัวพอสมควรกับการทำงานในจุดตรงนี้ซึ่งมันก็ไม่ยากมันก็ไม่ง่ายเลยแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาค่ะก็แพนเชื่อว่าถ้าใครมีใจรักและมีความตั้งใจจริงๆนะคะเราจะทำได้ค่ะก็สู้ๆแล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่ประกวดปีนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันเนาะหรือว่าใครที่เป็น ทางบ้านที่มีใครที่เข้ามาติดรอบ20คนนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละกันเผื่อได้เจอกันแล้วก็ได้ดูละกันนะคะในวันที่30ตุลาคมนี้ค่ะใกล้แล้วนะคะก็ อย่าลืมละกันค่ะทางช่อง 7นะคะ แล้วก็กับการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลนะคะจริงๆแล้ว5ปีที่ผ่านมาเนี่ยแพทก็มีโอกาสได้ทำงานเดินแบบเรื่อยๆหรือบางทีถ้าเราเข้ามาเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นนางแบบเนี่ยแต่ เราอาจจะมีโอกาสได้ทำอย่างอื่นที่เหมาะสมกับตัวเรามากขึ้นอย่างเช่นว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นนักแสดงหรือว่า จะทำงานพิธีกรต่างๆนะคะแพนว่าอันนี้ก็อยู่ตามความถนัดของแต่ละคนค่ะแต่ถ้าใครชอบแล้วก็รักที่จะทำอะไรนะคะแพนว่าเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วก็ลองดูมันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเราแพนว่าเราทุกคนทำได้ค่ะก็ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ นี่เห็นน้องๆหลายคนนะคะที่มีความฝันอยากจะทำอะไรตั้งหลายอย่างนะเอาเป็นว่า เรามีสื่อต่างๆนะคะที่เราสามารถหาข้อมูลหรือว่า เรียนรู้เพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นทีวีช่องที่มีแฟชั่นต่างๆนะคะรวมถึงหนังสือนิตยสารหรือว่าเรื่องราวรายละเอียดต่างๆที่เป็นลักษณะของการทำงานของแต่ละคนเนี่ยนะคะเพราะว่าถ้าใครสนใจก็ไปดูได้
ผ่านไปแล้วนะลูกอีสาน
อยากจะให้ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะน่าจะเป็นชื่อใหม่ๆบ้างเนาะที่เข้ามา มีชื่อเดิมด้วยชื่อใหม่ด้วยก็สวัสดีทุกคนก่อนละกันนะคะ โอ้นี่มีสั่งให้ยกมือ2นิ้วแล้วแลบลิ้นให้เห็นด้วย แกล้งกันหรือเปล่า ก็ช่วงนี้นะคะมีละครเรื่องบ่วงร้ายพ่ายรักค่ะทางช่อง7สีนะคะทุกวันจันทร์อังคารค่ะก็เพิ่ง on air ไปได้แค่2ตอนนะคะยังไงฝากติดตามชมด้วยละกันค่ะ แล้วก็ วันที่ 30 ตุลาคมนี้นะคะจะมีประกวดไทย Supermodel Contest นะคะปี 2009 ถ้าเกิดใครที่สนใจหรือว่า รักในอาชีพนางแบบนะคะก็ติดตามชมได้นะคะนี่อาจเป็นหนึ่งประสบการณ์ดีๆสำหรับทุกๆคนค่ะก็ 30 ตุลาคมนี้นะคะ แกล้งอีกแล้วที่บอกให้ใส่แว่นเมื่อกี้บอกให้แลบลิ้น แกล้งตลอดเลยอ่ะ ชู2 นิ้วแลบลิ้นแล้วให้ใส่แว่นอีก โห ได้อีกน้อง น้องค่ะละครเพิ่ง on air จะให้อวสานแล้วเหรอคะฉันยังถ่ายไม่จบเลยนะคะ
แค่นั้นเนี่ย
อ๋อเขาจะสมัครอะไรนะคะวันนี้ใครสนใจจะมาสมัครนักแสดงนำของช่อง 7 นะคะเราเริ่มสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกนะคะอายุ 16-24 ปีห้ามสูงเกิน 170 นะคะ
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงอ๋อผู้หญิงเอาผู้หญิงเดียวเหรอคะ
ไม่ถ้าผู้ชายอ่ะสูง178
อ๋อ
อืม
ผู้ชายขอเกิน 170 นะคะผู้หญิงขอต่ำ
178ไม่ผู้ชาย
อ๋อผู้ชาย 178 เลยเหรอ
อืม
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ค่ะน้องๆวันนี้นะคะ 175 อัพ
เอา 175พอ
178 นี่น้องร้องไห้